ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับไปดูตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้กันนะครับเปิดตลาดมาดัชนีปรับตัวลดลงเล็กน้อย สองจุดเจ็ดสอง จุดนะครับแต่หลังจากนั้นดัชนีก็ปรับขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก แล้วก็สลับแดนลบนะครับแต่ว่าก็อยู่ในกรอบแคบๆวันนี้ปัจจัยที่กดดันนั้นก็คงจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ดัชนีสำคัญสำคัญของสหรัฐนั้นปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเคลื่อนไหวกันอยู่ในแดนลบโดยเฉพาะตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันปัจจัยทางด้านการเมืองแม้ว่าสถานการณ์การชุมนุมจะยังไม่ยุตินะครับแต่ว่าก็ดูจะผ่อนคลายแล้วก็ดูจะปลดปลดเรื่องของ การความรุนแรงออกไปได้เรียบร้อยตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็คงจะคลายความวิตกกังวลไปพอสมควรวันนี้ก็คาดว่าดัชนีน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะก็อาจจะ มีแรงซื้อ จากทางกองทุนต่างๆโดยเฉพาะ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตอนนี้เงินก็เริ่มไหลเข้ามานะครับเพราะว่าก็เป็นช่วงปลายปีที่ บรรดานักลงทุนก็คงจะหวังซื้อเพื่อที่จะไปหักลดหย่อนภาษีนะครับก็คงจะมีส่วนนี้เข้ามาขับเคลื่อนตลาดอยู่แต่ว่าแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติเพราะว่าปัจจัยตัวใหม่นั้นก็คือความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง คิว อี นั้นก็ยังเป็นปัจจัยลบอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็ปรากฏว่าผันผวนนะครับโดยดัชนีเคลื่อนไหวเปิดตลาดมาก็อยู่ในแดนลบแล้วก็มีอาการซึมๆนะครับลงไปปรับลบไปต่ำสุดนี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดแปด จุดแต่หลังจากที่บรรยากาศทางการเมืองดูคลี่คลายนะครับก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาโดยเฉพาะที่ชัดเจนก็คือช่วงบ่ายนะครับ ดันให้ดัชนีนี่ขึ้นไปสูงสุดเมื่อวานนี้บวกขึ้นไปถึง สิบแปดจุดหกแปด จุดนะครับก่อนที่จะปิดบวก เก้าจุดหกสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีก็ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดแปดเก้า จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายก็เริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดสามหก ล้านบาทนะครับโดยถ้าจำแนกการซื้อขายก็เห็นได้ชัดนะครับว่านักลงทุนประเภทสถาบันซึ่งกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นั้นเนี่ยมีเงินไหลเข้ามาก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างมากนะครับในขณะที่นักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ก็ยังขายสุทธิหนักนะครับเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาทในขณะที่สถาบันซื้อสุทธิ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็มีนักลงทุนรายย่อยนะครับที่เมื่อวานนี้ก็ซื้อสุทธิด้วย สองพันห้าร้อยแปดจุดเจ็ดสี่ ในขณะที่ Prop Trade หรือว่าบัญชีหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ขายสุทธินะครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาทนะโดย ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้หุ้นบวกกันทั้งห้าตัวเลยนะครับ กสิกรไทยครับบวกบาทห้าสิบครับทรูบวกสี่สิบห้าสตางค์ไทยพาณิชย์เมื่อวานนี้บวกสามบาทห้าสิบ เอ โอ ที นะครับบวกสามบาทแล้วก็แจ๊สหรือว่าแจสมินนะครับเมื่อวานนี้ก็บวกยี่สิบสตางค์นะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปและก็สหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับปรากฏว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่การประชุมคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ธนาคารกลางสหรัฐในปลายในประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของมาตรการ คิว อี เนี่ยเริ่มกลับมากดดันอีกครั้งเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้ วันพุธนี่ก็จะมีตัวเลขแรงงานหลายตัวนะครับที่จะรายงานกันนะครับก็กดดันตลาดแล้วก็ประกอบกับตัวเลขดัชนี พี พี ไอ ของยุโรปเองก็ออกมาไม่ดีด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ยุโรปปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนปรับลดลงไปถึง ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัค เยอรมันลงไป หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบก็ปรับลดลงไปถึง สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสามเจ็ด จุดนะครับส่วนดาวโจนส์มีแรงเทขายทำกำไรนะครับจนกระทั่งทำให้ดาวโจนส์นี่เมื่อคืนนี้ก็หลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับปรับลดลงไป เก้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า จุด NASDAQ ก็ลบ แปดจุดศูนย์หก จุดนะครับแต่ยังยืนอยู่เหนือ สี่พัน จุดนะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับลดลงหลุด หนึ่งพันแปดร้อย จุดไปแล้วนะครับก็เมื่อคืนนี้ลบไป ห้าจุดเจ็ดห้า จุดหรือ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ความกังวลเรื่อง คิว อี แล้วก็เรื่องของการเทขายทำกำไรอย่างที่ได้เรียนไปนะครับส่วนเช้าวันนี้ครับที่ ญี่ปุ่นเองนะครับดัชนีนิเคอินี่ลงค่อนข้างแรงหลังจากที่เมื่อวานนี้ดัชนีขึ้นไปทำสถิตินิวไฮในรอบหกปีนะครับเช้าวันนี้นี่ล่าสุดนี้ดัชนีลดลงไปถึง สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามร้อยยี่สิบสองจุดเก้าหก จุดนะครับก็ปัจจัยมาจากการที่เงินเยนเริ่มกลับมาแข็งค่าเพราะเมื่อคืนนี้ดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าลงนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้บวกได้เล็กน้อยครับ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเส็งยังลบอยู่ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์จาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์เช้าวันนี้เปิดมายังลบอยู่นะครับโดยสเตรทไทม์อยู่ในกรอบแคบๆแต่ว่าทั้งจาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับเรานี่วันนี้ยังลบแรงอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็ปิดลบกันไปนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเนื่องจากว่าดอลลาร์เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงนะครับทำให้เช้าวันนี้เงินบาททรงตัวนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหก ถึง สามสิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับแต่ว่าก็ถือว่าทรงอ่อนในขณะที่เยนกลับมาแข็งค่าจากที่ไปหนึ่งร้อยสามล่าสุดนี้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสามสอง นะครับส่วนราคาน้ำมันครับที่สหรัฐเมื่อคืนนี้มีรายงานว่าท่อส่งน้ำมันจากเมืองคุชิงรัฐโอคลาโฮมามาที่อ่าวเม็กซิโกเริ่มสามารถที่จะลำเลียงน้ำมันออกมาได้นะครับทำให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นมาแรงครับสองเหรียญยี่สิบสองเซนต์เมื่อคืนนี้ครับในขณะที่เบรนท์ขึ้นไปหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้าเซนต์ดูไบก็เมื่อวานนี้บวกไปหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้เข้าใจว่าจะบวกอีกนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของราคาทองคำครับ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โชคดีที่คนไทยมีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ทองคำเมื่อคืนนี้ความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง คิว อี นะครับเพราะว่าการประชุมคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี กำลังใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้ทำให้ทองราคาทรงๆนะครับปรับลดลงไปหนึ่งเหรียญสิบเซนต์สำหรับตลาดโคเม็กซ์นะครับแล้วก็ส่งผลให้สมาคมค้าทองคำบ้านเราเช้าวันนี้สำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของบ้านเรานะครับประกาศสองครั้งครับครั้งแรกคงที่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงแต่ครั้งที่สองนี่ปรับลดลงไปห้าสิบบาทนะครับโดยครั้งที่สองนี่อ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับส่วนอัตราแลกเปลี่ยนก็ สามสิบสองบาทสิบแปด สตางค์นะครับวันนี้คงต้องติดตามกันต่อไปครับหมดเวลาของรายการครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ